สวัสดีค่ะ preview กันก่อนเลยนะคะ เอาของวางทิ้งไว้ด้านหน้าให้เห็นกันนะคะ สวัสดีค่ะ ว่าวันนี้พิมจะมาแกะกล่องนะคะ ตาม request น้องถามมาว่าพี่พิมไม่ซื้อเลยเหรอพักนี้ พี่ก็ซื้อค่ะ แต่ว่าบางทีเห็นว่าเอ๊ะคนก็จะคิดว่าเอามาขี้อวดหรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่ก็เลยคิดว่าไม่ไม่เอามาทำวิดีโอดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเอา request มาก็ทำให้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรยังไงบ้างของที่มาดูวันนี้ทั้งหมดนะคะ มีทั้งซื้อเอง แบรนด์ให้มา ญาติเพื่อนพี่น้องให้มาด้วยความสิเน่หา หรือว่าส่งมาให้ทดลองใช้นะคะ ก็มีหลายแบบด้วยกันนะคะ บางอย่างอาจจะไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้ซื้อเองจริง เอาอันแรกกันก่อนเลยแล้วกันค่ะ Hope in a Jar อันนี้นะคะของ Philosophy เป็น เหมือนกับเนื้อเหมือนกับซูเฟล่เวลาแบบเขาเรียกอะไรอะเนี่ยค่ะเหมือนครีมเหมือนเนยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อจะแบบว่าเป็นฟูๆนิดนึง อันนี้กระปุกไซส์มโหฬารเลยนะคะ อันนี้ขนาดแปดออนซ์นะคะ หรือ สองร้อยยี่สิบหก กรัมนะคะ ตรงนี้ข้างล่าง ถ้าเกิดใครเคยใช้หรือเคยเห็นอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นขนาดสองออนซ์นะคะ อันนี้คือขนาดแปดออนซ์นะ สี่เท่า ขนาดสองออนซ์ขายในห้างอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ก็คือกระปุกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อที่นี่คงอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่ง แต่ว่าพิมพ์สะพอดีมี น้องของเพื่อนของเพื่อนของน้องของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากบินกลับมาจากต่างประเทศนะคะ ก็เลยฝากซื้อกระปุกนี้ซื้อมาได้ประมาณ สองพัน สามพัน บาท ตีสามบาทแล้วกันไม่ถึงดีนะคะ สองพัน กว่าบาท พิมพ์ใช้แล้ว ชอบเนื้อชอบกลิ่นอะไรดีหมด แต่ว่าแพ้อย่างหนัก เพราะว่า คือแพ้นี่คือแพ้ตรงช่วงรอบคือพอที่เกิดว่าทาแล้วมาใกล้ๆตาปุ๊บเนี่ยค่ะ น้ำตาไหลแพรกออกมาเลย คือประมาณว่า เศร้ามาจากไหน คือมันทำให้พิมพ์แสบตามากเลย เพราะนั้นทุกวันนี้เนื่องจากซื้อมาแล้วดิฉันไม่ยอมทิ้งเด็ดขาดหลายพันบาทเนี่ยนะคะ ก็คือทาห่างๆค่ะ คือตั้งช่วงตั้งแต่รอบคิ้วนะคะ ไปจนถึงช่วงนี้เนี่ยคือพิมพ์จะเว้นเลย คือว่า ยังไงก็แล้วแต่มันคงต้องบำรุงผิวเราได้แหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้เราแสบตาหน่อย เพราะนั้นก็เลี่ยงบริเวณที่เราทราบนะคะ ว่ามันทำให้เราแพ้หรือแสบตา อันที่สอง ก็จะเป็นของ Aviance นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นวิดีโอพิมทำไปแล้วนะคะ เป็นแผ่นมาร์ค แสนเลิศที่พิมรักมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ ถึงแม้ว่ามันหมดตรงนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะซื้อมาใช้อีกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูวันนี้ว่ามันใช้อะไรยังไงมันคุ้มขนาดไหนนะคะ ลองไปดูในวิดีโอที่พิมทำแยกไว้ แล้วก็อันนี้ทางแบรนด์ให้มาค่ะ เหมือนกันของ Aviance นะคะ อันนี้เป็น Radiant C Serum ซึ่งอันนี้เขาจะเป็น จุกๆแบบนี้เป็นแคปซูลแบบนี้นะคะหนึ่งแคปซูลก็คือใช้หนึ่งครั้งพิมจะใช้ตอนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นแล้วแต่ความต้องการบางทีบางวันเราก็เปลี่ยนไปใช้เลขอื่นบางเดิมใช้ซ้ำๆเดิมทุกวันมันเซ็งกระปุกหนึ่งมีสี่สิบอันนะคะสำหรับราคาที่ต้องบอกตรงว่าไม่ทราบจริงๆเพราะเนื่องจาก เขาให้มาถ้าเกิดใครอยากทราบลองติดต่อตัวแทนจำหน่ายดูแล้วกันค่ะเพราะว่าเขาเป็นขายตรงนะคะ อันนี้ทำวิดีโอไปไม่นานเมื่อกี้เมื่อสองสามวันก่อนนี่เองกันนะคะเป็นสบู่ล้างหน้าที่ตอนนี้พิมพ์กำลังเห่อมากๆเพราะว่ามันสะดวกค่ะมันเล็กนะคะมันพกไปไหนมาไหนได้มันเบาเปิดมาปุ๊บมันพ่นออกมาปุ๊บเป็นฟองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือขยี้แบบลงหน้าได้ทันทีไม่ต้องมาแบบว่าถูแบบบางทีน้ำกระเด็นทั่วบริเวณนะคะคนรอบข้างรังเกียจทันทีอันนี้เป็นสบู่ที่ชื่อว่าสบู่น้ำสมุนไพรแพะของแพรไหมนะคะผลิตโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแพรไหมมันไม่ยอมโฟกัสเนาะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแพรไหมนะคะนี้มันก็จะเป็นแบบสมุนไพรทั้งหมดเลยเวลาที่วางตั้งไว้นานๆเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้มองเห็นนะมันจะเป็นตะกอนข้างล่างเพราะมันเป็นเขาสกัดมาจากสมุนไพรของจริงค่ะก่อนใช้มันก็จะเขย่าเขย่านิดนึง อันนี้ขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะต้องลองติดต่อเขาดูนะคะอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ เผื่อใครอยากจะติดต่อไปแต่ว่าพิมมีอีกหนึ่งวิดีโอที่พิมทำไว้แล้วแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้แล้วด้วยนะคะ สำหรับของอย่างอื่นที่เหลือเป็นของที่ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายที่เพื่อนให้มานะคะแป้งแป้งทาหน้า Rice Care พิมเข้าใจว่าหาซื้อได้ตามพวกแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนะตอนนี้ก็คือชอบเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากทัลคัมแล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้และย่อยสลายได้โดยธรรมชาติแล้วก็ผลิตจากข้าวที่ไม่ผ่านการตัดต่อทางพันธุกรรมนะคะคือข้อแตกต่างของมันกับพวกแป้งฝุ่นธรรมดาก็คือว่าเนื้อมันจะหยาบกว่า <laughs> ตอนแรกที่เขย่ามาจากกระปุกรีบโทรหาเพื่อนเลยเพราะเพื่อนให้มาทำไมมันหยาบขนาดนี้นี่มันกระดาษทรายหรือยังไงนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มชอบแล้วก็คือเรียกว่าโอเคเพราะพิมเนี่ยเป็นคนใช้แป้งฝุ่นทุกวันนะคะเพราะว่าหลังล้างหน้าตอนกลางคืนแล้วเนี่ยก็คือจะ ลงบำรุงเสร็จก็จะแป้งฝุ่นโปะเหมือนเด็กอนุบาลอาบน้ำเสร็จต้องปะแป้ง มาส่วนต่อกันเลยค่ะอันนี้นะคะ โลชั่นกันแดดฟาริสของนาริสอะไรประมาณนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พอดีว่าช่วงก่อนหน้านี้ค่ะมันเซลล์อยู่ที่วัตสันนะคะขนาดบรรจุก็คือ สิบมิลลิลิตร ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็คือซื้ออันแรกอันที่สองซื้ออีกหนึ่งบาทนะคะคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพิมพ์ใช้แล้วเนี่ยมันก็ดีมากนะคะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อน้ำนม เป็นน้ำเลยอย่างเงี้ยค่ะไหลเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันไม่ทำให้หน้ามันแล้วที่สำคัญที่เลิศที่สุดเพราะว่าขนาดมันเล็กประมาณอย่างนี้มันใส่ในกระเป๋าได้พกไปไหนมาไหนได้โดยเฉพาะยิ่งเวลาที่แบบไปทำหน้าหรือจะไปนู่นนี่นั่นเป็นนักเรียนมาอยู่โรงเรียนสมัยนี้แดดมันแรงนะคะเอาไปโรงเรียนด้วยล้างหน้าตอนกลางวันเสร็จน้องล้างหน้าซัดครีมกันแดดลงไปซ้ำอีกสักรอบหนึ่งก็พกสะดวกมากๆเลยค่ะ สิบมิลลิลิตร แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่งราคามันยั่วยวนใจแล้วก็มีลิปมันของ Maybelline นะคะสีสตรอเบอรี่ที่ตอนนี้พิมพ์กำลังฮิตอีกเช่นกันนะคะประมาณนี้สีเดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ คือไปยืนเลือกอยู่นานกันนะคะไปยืนเลือกกับยายมาเอาสีไหนดียาย ยายบอกว่าเออก็เลือกไปเถอะ <laughs> ก็ได้สีนี้มาเพราะสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ใกล้เคียงสีปากจริงพิมพ์มากสุดนะคะถ้าเกิดว่าใครจำได้พิมพ์มีวิดีโอหนึ่งที่สอนเกี่ยวกับการเลือก blush on แล้วก็ลิปลิปที่ไม่น่าจะพลาดเลยนะคะคือสีที่แบบว่ามันเป็นสีเลือดฝาดของเราเอง เอาละค่ะส่วนที่เหลือทั้งหมด ตรงนี้ซื้อโอ้ยลดราคาหมดเลยนะคะ อันนี้เป็น เอ่อรองพื้น เนื้อเนื้อน้ำนะคะ เป็นสีเบอร์ศูนย์สาม Porcelain นะคะ เขย่าแล้วมันดูข้างในมันดูเหมือนมันไม่ไม่เท่านะ แต่จริงๆแล้วเวลาเพราะมันอยู่ที่ขวดค่ะ มันเป็นขวดขวดแก้วเวลาที่เขียนข้างหน้าเบอร์สามเพราะว่าผมซื้อมาสองสีนะคะขี้เกียจจะต้องมาพลิกดูด้านหลังว่าอันนี้ขวดนี้เบอร์อะไร ก็ขวดนี้เนี่ยสามสิบมิลลิลิตรนะคะ เป็นของ number seven ซื้อที่ร้านบูธซื้อตอนไหนตอนหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> อยู่แล้วนะคะ ราคาปกติรู้สึกมันจะขวดละหกร้อยหรือเจ็ดร้อยบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็คุ้มมากๆเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็ชอบนะคะ อันนี้เนี่ยลงพิมพ์ใช้ในวิดีโอสอนแต่งหน้าที่พิมพ์ทำสองสามครั้งแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเนียนมากๆเลย เลิศมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใช้ร่วมกับฟองน้ำนะคะ ไม่ได้พิมพ์ลงด้วยมือก็ได้ แต่ถ้าลงด้วยฟองน้ำจะเนียนมากกว่า จากนั้นอันถัดไป แป้งผสมรองพื้นของ Revlon นะคะ รุ่น New Complexion Wet and Dry เป็นรุ่น Oil Free นะคะ อันนี้เป็นสี Tender Peach หรือสีเบอร์สองนะคะ เป็นสีที่อ่อนที่สุดที่เขามีก็คือด้านนี้เป็นกระจกนะคะ แป้งแล้วก็เปิดมาด้านล่างจะมีพัฟ ขนาด ไม่หนามากนะคะ ขนาดบางๆ อย่างนี้ ซึ่งพิมไม่ใช้เพราะปกติพิมจะใช้แปรงมากกว่าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็แน่นอนค่ะ ซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่งอีกแล้วนะคะ อีกสีหนึ่งทิ้งไว้ที่อีกบ้านหนึ่งค่ะ ก็ ตอนนี้เห่อะเหมือนกัน บางวันวันไหนที่ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ ไปข้างนอกไปเองอะไรอย่างนี้ ลงเฉพาะแป้งผสมรองพื้น ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เนียน work มากๆเลย ส่วนอันนี้ กับอันนี้สองอันนี้ซื้อมาก่อนช่วงนี้ละก่อนช่วงที่เขาจะลดราคานะคะ เจ็บใจมากเลย <laughs> เพราะว่าพอตอนนี้เขาลดราคาวัตสันนะ อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยอ่ะ คือซื้อหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งหนึ่งบาท แต่ว่าตอนนั้นพอดีพิมพ์ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็ออกมาไม่ทัน หายป่วยออกมาไม่ทันเพื่อจะซื้อลิปมัน อันนี้เนี่ยเพื่อให้ดูว่าชอบใช้มากแค่ไหนนะคะ นี่คือบิดขึ้นมาสุดแล้วนะคะ ไม่เหลือแล้วอ่ะ คือที่เหลือจากตรงนี้ไปก็คือต้องเอา cotton bud ค่อยๆปาดแล้วก็ล้วงมันขึ้นมาเพื่อใช้นะคะ อันนี้ชื่อรุ่น Moon Drop นะคะ เป็น Moisturizing พิมพ์ชอบมากๆเลย ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ลองใช้ดูก็ได้ เข้าใจว่ามันจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรืออะไร แล้วพอตอนช่วงนี้ค่ะลดราคาเหมือนกันแต่ลดเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าหรือไง แล้วก็อันนี้อีกอันนึง อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น Lip Moisturizing นะคะ ส่วน อีกอันนึงอันนี้เป็นของ Revlon เหมือนกัน อันนี้เขาเรียก Lip Treatment อันนี้ขนาดบรรจุมันก็จะเล็กกว่านะคะ พอดีอันนี้พิมพ์เก็บเอาไว้ใช้เพิ่งจะเปิด เพราะว่าอันนั้นมันหมด อันนี้จะมีปริมาณบรรจุน้อยกว่า แล้วก็เข้าใจว่าราคาน่าจะแพงกว่านะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าคือมันทำให้ปากนุ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้จะแท่งเล็ก นี้แท่งใหญ่ ก็ลองไปต้มดำมองๆรอช่วงที่แบบมันลดราคาอะไรอย่างนี้ ส่วนนี้ค่ะ อันนี้ดีใจมากๆ อันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นดินสอเขียนขอบตาแท่งใหม่ที่พิมพ์โปรดและรักมากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครดูวิดีโอ tutorial พิมพ์บ่อยๆ พิมพ์จะเป็นคนที่ชอบใช้ eyeliner pencil มากกว่า eyeliner liquid eyeliner มากกว่า gel eyeliner นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยสิ่งที่พิมพ์ใช้ก็คือพิมพ์ใช้ของ Maybelline อยู่ ของ Maybelline ก็ถือถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ว่าพอมาเจอของ Revlon อันนี้เนี่ย รุ่นนี้นะคะ ชื่อ Revlon Color Stay Eyeliner ไม่รู้มันจะโฟกัสหรือเปล่านะคะ Revlon Color Stay Eyeliner นี่นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่พิมพ์ไปถอยมาตอนที่มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่ร้านบูธนะคะ ก่อนป่วย <laughs> ไปถอยมาที่ร้านบูธก่อนป่วย ก็เลยได้มาหนึ่งแถมหนึ่งก็อันนี้ไว้บ้านนี้ อันนี้อีกวันวันอีกบ้านหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสามารถเขียนเข้าไปที่เส้นน้ำตาด้านในนะคะ ได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องกดเลยค่ะ คือแบบพอป้ายปุ๊บมันติด เพราะว่าเนื้อมันนุ่มมากๆนะคะ พิมเขียนให้ดู นุ่มและดำอย่างมาก เนียนเลยล่ะค่ะ เขียนลงไปนี่แบบว่าสบายมากๆ แล้วเวลาล้างก็ไม่ได้ล้างลำบากกระชากอะไรเลยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ <laughs> เอามาแชร์นะคะ ว่าเพิ่งได้มาใหม่ ในช่วงหลังจากวิดีโอก่อนนะคะ นี่คือใหม่จากวิดีโอที่แล้ว ก็คือว่ามีแต่ของที่ส่วนมากจะชอบมีอันนี้ที่ผิดหวังนะคะโฮป คือแบบว่าราคาแพงแล้วดันมาแบบ ทำให้ฉันแสบตาน้ำตาไหลร้องไห้ เอาละค่ะไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมกันวันนี้แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ